สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Bank NeverWait นะครับ วันนี้ก็อยู่กับแบงค์อีกแล้ว วันนี้ก็มีนางเอกคนงามมาให้ดูกันอีกแล้วครับวันนี้ นี่ เห็นโลโก้ก็รู้แล้วใช่ไหมเรื่องอะไร evangelion ครับผม ต่อจากคลิปที่แล้วที่ว่าเป็นน้องเรนะ วันนี้เราก็เอา นี่สาวเปรี้ยวเสื้อแดงมาให้ดูกันครับผม วันนี้ก็เป็นคิวของ Asuka นะ เราลองมาดูกัน ดูกล่องก่อน อันนี้ก็ยังคงยาวเหมือนเดิม เดี๋ยวผมแปลให้ละกัน Google ให้ละกันว่า อ่านว่าอะไร
evangelion 新劇場版プレミアムフィギュアブイはち全一種。
Evangelion New Theatrical Version Premium Figure วี ศูนย์จุดแปด อ หนึ่ง
เป็นไงบ้างงงไหม ก็ยังคงยาวเหมือนเคย ว่าดูอย่างอื่นกันต่อ นี่ด้านฝากล่องด้านบนนะครับ ก็ God in His Heaven All Life with the World นะครับ ก็เป็นโลโก้ Nerve ด้านข้างก็เหมือนกันครับ เป็นโลโก้เดียวกัน แล้วข้างๆก็เขียนว่า Asuka นี่ตัวแผงตัวด้านหลังก็ นี่ evangelion สามจุดศูนย์ เซกานะครับ ก็จะเป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลย และด้านบนก็เป็นชื่อ ชื่อซีรีส์ นี่ครับผม มา เดี๋ยวเรามาแกะเริ่มดูกันดีกว่าครับผมตอนนี้ก็ออกมาแล้วครับ โอ้ชุดอย่างเฟี้ยว แดงแปรด แดงแปรด เฮ้ยแต่ผมก็สวยนะ มาดูผมก่อน เฮ้ยผมเขาปั้นสวยมากดูดิแบบ เฮ้ยมีความแบบพริ้ว เฮ้ยผมดูดิผมสวยมากอะ่ะ เฮ้ยปั้นผมดี เหมือนแบบลมพัดอะแล้วแบบสวย เฮ้ยแล้วชุดก็สวยดีนะครับชุดค่อนข้างสีมาแยกสีมาด้วยอะทำสีแบบแยกมาด้วย ก็อย่างส่วนหน้าครับผม ส่วนหน้ากับส่วนผมเนี่ยจะเป็นสีด้าน เนาะ จะไม่มีความเงา จะเป็นความแบบเป็นสีด้านๆ แต่พอเป็นชุด ชุดจะเป็นทำเป็นสีเงาครับ เฮ้ยมันดูมีมิติดี ดูมีมิติเลยแหละ เฮ้ยสวยสวย มาดูรายละเอียดใกล้ๆกัน ก็อันนี้เป็นน่าจะเป็น สามจุดศูนย์ แล้วเนาะ ตอนที่ตาเจ็บไปข้างนึงแล้วแหละ ดูชุดดูเชฟ เฮ้ยปั้นสวยงานสวยอยู่ ท่ายืนก็จะเป็นท่าแบบว่าเหมือนเขย่งเท้านิดนึงตัวก็เลยจะค่อนข้างสูง ตัวค่อนข้างสูงเลยตัวเนี้ย หน้าอกก็จะเป็นศูนย์สองครับผม ศูนย์สองที่หน้าอก ดูมือก็จะเป็นลักษณะเป็นมือแบบว่ามี มีพอยต์มือหักข้อมือลงนิดหน่อย ซีรีส์นี้ก็ฐานก็จะเป็นนี่ เป็นเนิร์ฟนะครับผมซึ่งเป็นฐานเดียวกับที่ผมเคยให้ดูไปว่าเหมือนฐานของเล ฐานเดียวกับเลเนาะ ส่วนใต้ฐานก็จะเป็น น็อตยึดเหมือนกันครับผม ก็พูดถึงความแข็งแรงแน่นหนาก็ไม่มีคลอนครับตัวนี้ ฐานใหญ่สี่เหลี่ยมวางนี่แบบ ตึบตับ ไม่มีสั่น เฮ้ยสวยเฮ้ยซีรีส์นี้ทำมาปั้นมาสวยทุกตัวเลยอะและยิ่งเนี่ย Asuka เนี่ยผมบอกได้เลยว่าส่วนส่วนที่เป็นช่วงผมเนี่ย เฮ้ยผมทำเด็ดมากเลยอะ ผมปั้นสวยจริงๆ ก็เดี๋ยวท้ายคลิปมีภาพ นิ่งสวยๆให้ชมกันอีกนะครับผมแล้วก็เป็นวิดีโอ insert เนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมก็ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับที่ติดตามรับชมช่อง Bank NeverWait นะครับผมอย่าลืมฝากกด Subscribe ไลค์ แชร์ให้กับช่อง Bank NeverWait ด้วยนะครับผมส่วนสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ